ในแต่ละปีนะคะก็จะมีการจับรางวัลที่เกี่ยวกับรถมากมายหลายประเภทเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือรางวัล Women World Car of the Year นั่นเองค่ะสำหรับรถที่เดือนนำมาขับในวันนี้นะคะ เขาได้รับรางวัล Women World Car of the Year ของปี สองพันสิบเก้า ในสาขา Family Car นะคะ รถรุ่นนั้นก็คือ Mazda สาม นั่นเองค่ะ สำหรับภายนอกของรถ Mazda สาม นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของ Mazda ทั่วๆไปที่เราเห็นบนท้องถนนนะคะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของความเรียบหรู แล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ใกล้เคียงกับรถยุโรปนะคะสำหรับในส่วนของ Mazda สาม เนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ว่าขนาดไฟเนี่ยมันจะเล็กลงกว่ารุ่นเดิมนะคะ ก็จะทำให้ดูเรียวดูเรียบหรูมากขึ้นนะคะ ภายในที่หลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะ Mazda สาม เนี่ยมันแคบหรือเปล่า เพราะว่า Mazda สอง เนี่ยมันก็แคบ ซี เอ็กซ์ สาม ที่เคยขับเนี่ยมันก็ค่อนข้างแคบนะคะ ถามว่าเดือนรู้สึกว่าแคบไหม ก็รู้สึกอยู่นะคะว่ามันแคบ แต่ว่าถ้าเห็นข้างหลังเนี่ยก็จะมองเห็นว่าเนี่ยเดือนมีการขนจักรยานมานะคะ เพราะว่าวันนี้เดือนจะไปปั่นจักรยานที่สวนผึ้งนั่นเองนะคะ ก็สามารถใส่จักรยานมาได้เลยโดยที่เดือนไม่ต้องถอดล้อนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยยิ่งถ้าเป็นรถแบบแฮชแบ็กเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากกว่ารถซีดานอยู่แล้วนะคะ ก็เห็นอยู่แล้วว่าเดือนมีจักรยานมาด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แคบมากจนเกินไปนะคะ Mazda สาม นะคะ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นมีระบบตัวช่วยอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งก็เป็นหลายๆฟังก์ชันที่เดือนชื่นชอบเหมือนกันนะคะ อย่างที่สำคัญเลยเนี่ยที่มีมาให้ก็คือระบบ จี วี ซี Plus นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือในการขับขี่ต่างๆนะคะ แล้วก็การควบคุมรถด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวระบบที่มาช่วยทำให้เราเนี่ยขับรถได้สนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มั่นใจในเรื่องของการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าเดือนเดือนเนี่ยมีโอกาสเคยได้ขับตัว Mazda สาม ที่เป็นรถซีดานเหมือนกันนะคะ เดือนกลับรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวซีดานหรือตัวสี่ประตูเนี่ยมันจะสามารถควบคุมได้ง่ายกว่า เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยด้วยท้ายที่มันเป็นท้ายแบบ fastback นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของเวล เราจะเข้าโค้งแรงๆหรืออะไรก็ตามเนี่ย เพราะว่าเหมือนท้ายมันจะออกเร็วกว่ารถที่เป็นท้ายแบบซีดานนั่นเองนะคะ อัตราประหยัดเนี่ยก็รับรองว่าไม่แพ้รถคันอื่นเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเดือนก็ค่อนข้างกังวลนะ เพราะว่ามันเป็นรถที่เครื่องใหญ่ สองพัน ซีซีนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า Mazda เนี่ยเขามีการปรับจูนเครื่องยนต์ตัวเนี้ยใหม่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการปรับจูนใหม่นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอัตราประหยัดรถคันนี้เนี่ยเดินขับมาเฉลี่ยทั้งในเมืองนอกเมืองเนี่ยก็จะได้ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ได้ขับรถคันนี้แล้วนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมรถคันนี้เนี่ยถึงได้รางวัลของ Women World Car of the Year ในสาขา Family Car นะคะ เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างครบถ้วนในสิ่งที่ผู้หญิงชอบหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบตัวช่วยในการขับขี่ รูปทรงภายนอก ภายในที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอัตราประหยัดรถคันนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ อย่าลืมติดตาม Girl Gone Drive กันอยู่เรื่อย ๆ นะคะ เดือนจะพยายามนำรถต่าง ๆ นะคะ ที่ผู้หญิงชื่นชอบเนี่ยมานำเสนอให้เพื่อน ๆ ได้ดูกันอีกนะคะ ตัวเลยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย